เช้าแล้วนะครับ เงียบดีอย่างนี้6 โมงเช้าแล้ว เงียบครับพังงา ฝนไม่ตกครับ อากาศก็เย็นปกติเช้าๆฝนไม่ตก เงียบดีฮะ จกเปียกนิดหน่อยน่าจะมีฝนมั้งครับ ผมไม่รู้สึกว่าฝนตก แต่คาดที่ดูจากสภาพรถน่าจะมีฝนโปรยลงมา นิดหน่อยช่วงเช้าๆหรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่เพราะว่า ตัวรถมันมีน้ำมันไม่ใช่น้ำค้างเนี่ย <laughs> เพราะมันเยอะกว่าปกติ น่าจะเป็นน้ำฝนนี่ฮะเปียกเปียกอยู่ น่าจะเป็นน้ำฝน นิดนึงฮะตอนช่วงเช้าๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เปิดใช้ได้จริงเห็นไหม <laughs> ท่าน น้ำในถังมันเป็น เรื่องของการรักน้ำเลยนะเปิดใช้ได้จริงๆนะ ล้างกับ น้ำมันสูงกว่าใช่ไหมเนี่ยขนาดตรงนี้นะ ระดับน้ำเนี่ยน่าอยู่แถวๆนี้ถ้าอยู่ในแทงนะในเตแทงนะ ผมวัดเอาง่ายๆน้ำสูงกว่าตรงนี้เปิดไม่ต้องใช้ปั๊มเลย ใช้ระบบการลักน้ำเห็นไหมไม่เปลืองพลังงาน มันก็ไหลออกแล้ว เมื่อคืนก็นอนสบายนะแถวนี้ก็มีไฟส่องสว่าง แล้วก็ติดติดดับดับอยู่ เหมือนกับตอนเที่ยงคืนเขาจะดับแล้วเขาก็ติดอีก แม่น้ำคลองพังงานะครับ ตรงนี้ก็มีคนมาวิ่งออกกำลังกาย ช่วงนี้มีดอกหญ้า ธรรมชาตินะ ดอกขุนหนีป่าไหมเนี่ยนี่ ดอกสีขาวเนี่ยครับผม ขุนหนีป่าเปล่าฮะ ดอกสีขาวเนี่ย ผมเข้าใจเป็นดอกขุนหนีนะเพราะว่าถ้าดอกใหญ่ที่เขาปลูกขาย เอาไปร้อยพวงมาลัยอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มันดอกเล็กๆเนี่ยขึ้นเกลื่อนน่าจะเป็นของเทศบาลหรืออบต.ไม่รู้ ข้างหน้านะว่าชื่ออะไร สิ้นสุดตรงนี้คืออาณาเขตที่เขาทำไว้ นะ กองสะพาน แล้วก็มีที่วิ่งเพราะเห็นเมื่อวานมีคนมาวิ่งมาเดินอะไรกันถ้ำ นะเป็นอบต.เป็นอบต.ของตำบลถ้ำ สถานที่ออกกำลังกายนะครับ อบต.ตำบลถ้ำนี่ครับผม ตำบลถ้ำ โอ้นี่ผมเพิ่งเห็นเครื่องปั่นนี่นะ โอ้ลูกเหล็กนะ โอ้โห มันปั่นจักรยานเลยนะ นี่เพิ่งเห็นนะตัวปั่น นี่เช้านี้ฝนตกแน่นอนเลยผมนอนหลับเหรอใช่ตอนนี้เป็นอบต.ฮะส่วนของตำบลถ้ำนะที่ผมอยู่เนี้ย โอ้ผมจอดรถนนท์เจ้าพญาจอดนี่ โอเคเลยผมเข้าห้องน้ำหน่อยนะ ส่วนของตัวปั่นอะไรต่างๆนี้ หนักอยู่นะครับลูกเหล็กเนี่ยท่าน ไหนนะ อ๋อ โอ้โห ผมไม่ได้สายออกกำลังกายไง ดีนะ ยังไงถ้าว่าเรียกก็ดีก็ดีแหละ ก็ถือว่าตรงอบต.ตรงเป็นลานใหญ่ตรงนี้สามารถจอดรถ นอนได้บนรถนะ มาพักรถได้นี่ฮะ ทำให้เรา นี่ที่พักรถของเราไปเรื่อยๆ หนึ่งคืนโอเคหลังจากตื่นเช้านะครับ ไปนั่งกินข้าวต้มติ่มซำโอ้โหนี้ไปกินหรูหน่อยแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับระหว่างรอร้าน ที่หมอเปิด ผมไม่ได้สังเกตนะร้านหมอเนี่ยเปิดอยู่ที่ภูเก็ตด้วย เรื่องร้านเรื่องยาที่ซื้อให้แม่ประจำคือยาแก้กระดูกนะครับกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมเนี่ย แม่ผมกินยาตัวเนี้ย คืออาทิตย์ละ1 เม็ดแค่นั้นเอง นะแม่อายุเยอะแล้วก็ นะเป็นโรคของกระดูกเสื่อมกระดูกพรุน แต่ก็ต้องกินยานะกินยาตัวนี้1 เม็ดอย่างเดียว ทำให้กลับมาเดินได้อาจจะถูกด้วยของฤทธิ์ยานะ นี่ฮะ800ก็คือ อาทิตย์ละ200 บาทนะครับแล้วเปิดว่าร้านหมอที่ขายเนี่ยอยู่พังงาเมื่อก่อนนะครับอยู่พังงาผมก็ มาซื้อยาแล้วพาแม่มาเที่ยวพังงาตลอดนะครับก็การซื้อยาเป็นข้ออย่างหนึ่งที่ต้องมาเอา ผมเพิ่งเห็นว่าหมอเปิดคลินิก หมอเพิ่งเปิดหรือเปิดนานแล้วไม่รู้นะมีป้ายติดอยู่ที่คลินิกที่พังงา ที่ภูเก็ตด้วย แต่เปิดช่วงประมาณบ่ายวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันอาทิตย์หมอน่าจะหยุดนะวันเสาร์หมอเปิดที่นี่ครึ่งวัน ประมาณนั้นวันจันทร์ถึงวันศุกร์หมอเปิดประมาณ 5 โมงเย็นถึงทุ่มครึ่ง ถ้าอย่างนั้นยาเนี่ยผมก็ซื้อตุนไว้ได้แล้วก็แม่ก็เรื่องเดิมคือผมต้องพามาเที่ยว ปัจจัยไม่ได้มาเอายาเป็นหลักหรอกแต่ก็คือต้องมาเอายาที่นี่พังงาเพราะว่าเรา ไม่ได้หาข้อมูลอะไรเยอะนะเราอยากซื้อยาจากประวัติที่เราซื้อจากคุณหมออยู่ตลอดเพราะทุกครั้งที่ไปซื้อยาคุณหมอก็จะลงประวัติตลอดว่าเราซื้อยาตัวนี้ให้คุณแม่อยู่ เดี๋ยวผมไปซื้อยาของภูเก็ตตุนไว้ดีกว่านะฮะตอนน้ำตกที่เพื่อนก็โพสต์มาน้ำตกบ้านๆนะครับนี่ มันมีหน่วย พิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่ ก็ติดเขตของเขาหลักลำลู่อยู่นะครับแล้วก็ ทุ่งคาโงกไงฮะ เขาว่ามีคนรู้จักน้อยใช่ครับมันเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วก็ รูปที่เขาโพสต์คือน้ำตกโตนลำพร้าวทุ่งคาโงกเนี่ย คือเขามีแต่รูปแต่เขาไม่มีทางเข้า แล้วก็เฟซของเขานี่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมไม่ได้บอกทางเข้าไม่ได้ยิง GPS เพราะว่าด้านในน่าจะไม่มีสัญญาณ ประมาณอย่างนั้น เนี่ยเป็นต้นน้ำคลองงาเลยนะ มันเป็นต้นน้ำไงเขาเลยอาจจะไม่ได้เที่ยวแบบจริงจังชาวบ้านทั่วไปเที่ยว เป็นโตนหินลาดหรือโตนลำพร้าวพื้นที่เดียวกันเขาบอกงี้ ผมเลย อยากเข้าไปดูนะเพื่อนคนแนะนำ มาแล้วไงเราอยู่โซนนี้ก็ เข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าจากข้อมูลน่าจะทางเลี้ยวขวากองที่ผม ไม่ได้เข้าไปนั่นแหละ <laughs> เป็นน้ำตกเล็กๆนะสุดท้ายก็หาเจอแล้ว <laughs> โอ้ยเดี๋ยวผมขอจอดรถปากทางหน่อยขอถ่ายหน่อยฮะ ถ้าดูตามคลิปผมนะ แนะนำ เราจะงงกับตัวของ การหาพื้นที่เดี๋ยวผมจะปักหมุดถ้าเข้าไปถึงข้างใน แล้วตัวของ เรียกไงเดีย โอเค เริ่มพอเข้าใจ มันเป็นน้ำตกเล็กๆน้ำตกชาวบ้านนะครับผมว่านะเป็นทานน้ำตก นะถ้าถามชาวบ้านทั่วไปน่า จะรู้ แล้วก็ อยู่ทุ่งคาโงกจริงด้วย นี่ ตรงนี้ เรียกไงดี เราขับรถถ้าว่าไกลๆ พอถึง บริเวณของตัวของ ตำบลทุ่งคาโงกด้านหน้าเนี่ยมันจะมีสถานีตำรวจ นะครับสถานีตำรวจ ถ้ามาจากฝั่งของ ทุ่งมะพร้าวตะกัวป่าฝั่งโน้นน่ะก่อนจะถึงสถานีตำรวจทุ่งคาโงกคุณต้องเลี้ยวซ้าย แต่ถ้ามาจากฝั่งพังงา นะฝั่งพังงาฝั่งของสองแพรกฝั่งโน้น พ้นสถานีตำรวจมาปุ๊บคุณต้องเลี้ยวขวาทางเลี้ยวกองข้ามทางเข้าเนี่ย จะมีวัดอยู่ผมจำชื่อวัดไม่ได้นะครับกองข้ามทางเข้าจะมีวัดอยู่แต่ถ้าสังเกตง่ายๆก็คือสถานีตำรวจอ่ะของทุ่งคาโงกอ่ะถ้ามาจากฝั่งของตะกัวป่าหรือทางฝั่งของทุ่งมะพร้าวของโน้นเลี้ยวซ้ายก่อนถึงสถานีตำรวจเลี้ยวซ้ายเข้ามา แล้วก็ถ้ามาจากฝั่งพังงา พ้นสถานีตำรวจ นิดนึงให้เลี้ยวขวามันมีทางเข้ามาสักประมาณ1 กิโลได้มั้งฮะ นะโดยประมาณนะผมเมื่อกี้ผมขับเลยไปแล้วเนี่ยจากปากทางก็จะมีป้ายนี่ มันเป็นป้ายเล็กๆนะท่าน น้ำตกหินลาดน้ำตกลำพร้าวเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะหินลาดลำพร้าวนะครับเข้าไปอีก2 กิโลอโลมาปลากระป๋องแต่ถ้าจะให้พิมพ์หาตัวของน้ำตก ลำพร้าว เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้มันจะพิมพ์ไม่เจอหรอกครับท่าน นอกจากหาในตัวของ อุทยานแห่งชาติ นี่ในนี้ถ้าเขียนน้ำตกโตนหินลาดอ่ะ จะเจอนะเห็นไหม น้ำตกโตนหินลาด ทุ่งคาโงกจะเจอตัวน้ำตกโตนหินลาดอยู่ แต่ในนี้เขียนน้ำตกหินลาดน้ำตกลำพร้าวเราต้องหาน้ำตกโตนหินลาด โตนน้ำตก โตนหินลาดน้ำตกหินลาดหรือน้ำตกลำพร้าว ตัวเดียวกันหรือโตนลำพร้าว แล้วก็ตำแหน่งของเขาที่เข้าไปถ้าจะให้ถึงที่อ่ะ มันต้องพิมพ์หา อุทยานเหรอ หน่วยพิทักษ์อุทยานเดี๋ยวผมขอเช็คนิด หน่วยพิทักษ์อุทยานเขาหลักลำแห่งชาติเขาหลักลำลู่ ขอรอ3ทุ่งคาโงก แล้วจะเข้าไปชัดเจนมันชี้เข้าไปตรงนี้เลยเดี๋ยวเข้าไปอีกประมาณ2 กิโลเดี๋ยวไปดูกันครับ เริ่มลื่นครับ ดีงามพระราม8นะ ทางเข้าก็สบายสบายนะเป็นขององค์การบริหาร ส่วนจังหวัด โครงการก่อสร้างถนนนะครับ ทางสายทางเข้าน้ำตกโตนลาดนะ ชื่อเขาไม่เหมือนกัน <laughs> ทักชื่อไงเราเลยหาลำบากอยู่ นี่น้องก็เก็บลูกปาล์มกันอยู่เลย ทางเข้าก็สบายสบายนะ แต่แค่มันไม่ดังเพราะมันไม่มีคนนะตอนนี้เราไม่เจอ นักท่องเที่ยวไม่เจอชาวบ้านอยู่แล้วนะก็สถานการณ์เงียบๆแต่ผมชอบอ่ะ <laughs> หาอะไรแบบเงียบสงบดีครับ ทางน้ำไหลอยู่ขวามือ มันน่าเป็นหน่วยรักต้นน้ำอะท่านนี่ จริงด้วย นี่ไง โอเค เชะเชะเชะ แจ๋วดีครับ ว้าว เราไม่ต้องไปถึงตัวน้ำตกหรอก เป็น เดี๋ยวผมขอ เข้าไปมันสุดทางตรงนี้เองนะทางเข้ามา สวยครับสวย นี่ถนนมาสิ้นสุดตรงอาคารหลังนี้นะครับเดี๋ยวพาสำรวจกัน ที่ผมเห็นเบื้องต้นเนี่ย นี่มาเค้มได้เลยนะ เค้มได้เลยครับ อยู่เขาอนุญาตให้เค้มหรือเปล่า เดี๋ยวขอเก็บข้อมูล แป๊บหนึ่ง แค่เห็นเว็บนะชอบเพราะว่ามันยังเป็นธรรมชาติแล้วก็มันไม่โดน อะไรทำลายนะ โอ้เสียดายครับสัญญาณดับนะข้างใน เนี่ยคือ อ๋อมีสัญญาณเฮดนิดหน่อย โทรศัพท์ได้แหละนะครับสัญญาณเน็ต 3G ป่ะ นิดเดียวครับทำอะไรไม่ได้ดูน่นนิ้วนี่ไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวผมไปสำรวจกัน ผมว่าเนี่ยแวะมาจอดพักเข็มนอนจอดรถนอนที่นี่ ผมว่าผ่านนะครับ แต่ไม่รู้ว่าต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ข้างในหรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปเช็คดูนะครับข้างในว่าขอให้เข้าไปถ่ายไปชมเลยได้ไหมแต่แค่ด้านนอกตรงนี้ผมว่าผ่านแล้วนะ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่ คือคุณพิมพ์ชื่อนี้เลย นะครับเดี๋ยวขอ <laughs> เอาธงชาตินิดนึงจะได้เห็นชื่อป้าย ชัดๆ <laughs> นะครับเราสาย นี่ ถ้าให้คุยกันชัดๆก็คือถ้าคุณอยากจะมาตัวของตัวน้ำตก ไม่ว่าจะชื่อน้ำตกโตนหินลาดหรือน้ำตกโตนลำพร้าวหรือน้ำตกหินลาดหรือน้ำตกลำพร้าวของทุ่งคาโงกเนี่ยให้คุณพิมพ์หา หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่ที่3ทุ่งคาโงก ก็จะเจอ นะครับก็จะเจอเต็มเต็ม นะครับเต็มเต็มเลยสายน้ำ <laughs> ชุ่มฉ่ำ <coughs> สวยครับ น่าจะเป็นทานน้ำเห็นว่าถ้าขึ้นไปผมไม่แน่ใจว่าขึ้นไปกี่กิโลจะถึงตัวน้ำตก แต่ผมก็ประทับใจแล้ว คือถ้าเป็นสถานที่อย่างเงี้ยมันเจ๋มครับผม นี่ช่วงนี้หน้าแล้งที่มีฝน หน้าแล้งที่มีฝน <laughs> หน้าฝนที่มีน้ำ นี่ฮะมาปิกนิกนะเนี่ยจะมีพื้นหญ้าเล็กๆอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องไปไกลเลยบริเวณตรงนี้เลยครับเนี่ย ท่านเห็นไหม เห็นป่ะ เห็นเหมือนผมไหม พื้นหญ้าสวยงามครับ เราเรียกไงดี มาจอดรถนี่มานั่ง ปิกนิก กินข้าวห่อแล้วก็เล่นน้ำ น้ำสวยอะท่าน เมื่อวานผมหาไม่เจอ ผมไปตะลอนหาข้างในเหรอครับ คือที่นี่มันมีสายน้ำอยู่หลายที่โอ้โหน้ำโคตรเย็นเลย เที่ยงเที่ยงผ่านครับท่าน เขากั้นเขื่อนไว้นิดหน่อย นะครับให้เล่นน้ำ นี่นะอากาศร้อนๆมีต้นไม้ รอบๆ ฟินเลยอ่ะ จริงๆ ผ่านมาเล่นน้ำครับน้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็น้ำเย็น เล่นน้ำเนี่ยพาเด็กๆมาเล่นน้ำ แล้วก็น้ำตื้นนะครับฟินดีครับผม มีสะพานข้ามด้วยครับ <laughs> สะพานเป็นสะพาน เหล็กอย่างดีนะท่าน สะพานเหล็กอย่างดีเลย แข็งแรงครับ เดินข้ามได้ปลอดภัย แค่ว่าต้องระมัดระวังนะครับถือจับอย่างดีพาเด็กมาเพราะว่าไม่มี รั้วจับแต่ไม่มีรั้วกั้น ด้านล่าง โอ้โหทานน้ำนี่ ฟินไปครับ เป็นไงล่ะ ฮะ เป็นไงล่ะ เห็นไหมครับ มาเล่นน้ำฐานด้านล่างเนี่ยก็มีที่เล่นน้ำแบบเล่นน้ำสบายๆนะมัน เนี่ยตรงนี้ ถ้าเรามองคือน้ำไม่ได้ไหลเชี่ยวมากแล้วก็เล่นแบบสบายๆ นะครับลานตรงนี้เลย ไม่ต้องจำเป็นต้องขึ้นไปโซนน้ำตกหรอก แบบผมมาเค้มเนี่ยมานอนนี้แต่เตียตรงนี้ก็คือสัญญาณเขาจะไม่มีเลย นะครับสายที่ชอบโซเชียลนี่ก็ผิดหวังหน่อย ไม่สามารถจะโพสต์ได้ สัญญาณเน็ต ไม่มีครับไม่มี ของค่ายมือถือต่างๆนะไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมพาไปดู ไปสอบถามว่าตัวน้ำตกเป็นยังไงบ้างแต่ฐานข้างล่างนี่ก็คุ้มแล้วนะ บันไดเนี่ย ไว้ข้ามตัวมาเข้าในตัวของอุทยานเดี๋ยวผมเข้าไปสอบถามเมื่อกี้ผมเห็น คนอยู่แวบๆนะครับว่าจะไปตัวน้ำตกอะไรไกลไหมยังไงเพราะตอนนี้เป็นฐานน้ำ ถ้าไม่ไกลมากผมจะไป นะผมจะไป ตอนนี้ยังไม่สวมหน้ากากพี่ ได้บรรยากาศนะครับ ชื้นๆดีครับ เป็นหน่วยพิทักษ์อุทยาน นะเข้าของเขตอุทยาน สวยก็สวย น่าจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ โดยภาพรวมนะครับเพราะถ้าเป็นหน่วยอุทยานเนี่ยน่าจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ สวัสดีครับ อ๋อ ทำงานอยู่ครับผม อ๋อดูแลอยู่ที่นี่ อ๋อมีเจ้าหน้าที่อยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ช่วงนี้เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันมา
แบบเปลี่ยนกันมาช่วงโควิด
ก็มาดูกันเป็นระยะระยะแต่ก็ไม่ได้มีประจำอยู่ครับ
ไม่
อ๋อไม่มีประจำอยู่ ก็ที่นี่หมายความมันก็ปิดอยู่แต่แค่มาดูแล area หรือยังไงครับผม
ไม่เขาเปิดทุกวันเลย
เปิดอยู่นะฮะอ๋อ ตัวนี้ก็เป็นหน่วยพิทักษ์อุทยานของหน่วยที่นี่
หน่วยย่อยของเขาหลัก
หน่วยย่อยใช่ไหม
หน่วยย่อยของเขาหลัก เขาหลักมันหน่วยกลาง
อ่าฮะ ก็ฐานน้ำอยู่ที่นี่ก็ชาวบ้านทั่วไปก็มาเที่ยวอะไรได้ปกติใช่ไหมครับ
ได้
น้ำตกอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ข้างบน
ขึ้นไปไกลไหมครับ
สักกิโลกว่าได้
ประมาณ1 กิโลมีทางเดินขึ้นไป
มี
ไปทางไหนครับเนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆล็อกไหมครับล็อกไหม
ไม่รู้
ก็จะมีทางไปเรื่อยๆโอเค <laughs> มียุงนะครับ <laughs> ยุงเยอะ
เยอะทากก็เยอะทางขึ้นน้ำตก
อ๋อมีทากด้วย ทากแบบไหนเอ่ยตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ๆอ๋อทากเยอะอยู่ ใส่ขาสั้นมางานเข้าเลย ก็ตอนนี้คือยังมีทากอยู่ตลอด
มีช่วงหน้าฝนจะมี
เพราะว่าฝนตก หนึ่งพอมีทากเนี่ยผมไม่ค่อย <laughs> happy เท่าไหร่เพราะถ้ามีทากมันต้อง เรียกไงมันต้อง โดนดูดแน่ เดี๋ยวมันกระดึบกระดึบกระดึบเข้าไปเพราะว่าทากเยอะ ผมคาดการณ์นะครับเพราะว่า ฮึบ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  ฮึบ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 โอ้โห เพราะว่าตัวน้ำตก นี่เลย เห็นไหมฮะ ตัวน้ำตก มีหินลาดมาใหญ่พอสมควรขนาดนี้หมายความว่าตัวน้ำตกข้างบนน่าจะใหญ่อยู่นะครับ ถ้าเรียกน้ำตกนี้คือน้ำตกโตน หินลาดหรือน้ำตก ลำพร้าวที่เขาเขียนไว้นะ ไม่รู้ว่าสองน้ำตกด้านบนเปล่าโอ้น้ำเยอะอยู่นะครับท่านเนี่ยเยอะอยู่ สองสายนะครับเนี่ย เขาลงมาจากตรงนี้ปุ๊บมาถึงตรงนี้ เขาแยกไปขวามือเส้นหนึ่งนะโน่น ไปซ้ายมือเส้นหนึ่ง การแยกของธารน้ำที่ไปหลายๆสายเนี่ย มันก็ทำให้น้ำเกิดการ อะไรหลายๆอย่างนะใช่ใช่ใช่ นี่ฮะ สายที่มาด้านซ้าย ถ่ายรถไฟขวาครับ โอ้เขาแยกออกไปนี่แยกออกไปคนละฝั่งเลยนะ ไม่รู้จะไปบรรจบกันไหม แต่ตรงนี้เหมาะสมกับการเล่นน้ำชิลๆนะครับพื้นที่ด้านล่างโอเคสวยงามตามท้องเรื่อง นี่ครับมาเล่นน้ำ ไม่จอดมาปิกนิกมาพักอ่ะผมว่าผ่าน ในช่วงวันอากาศร้อนๆ นะครับด้านล่างนี้ เจ๋วครับ เอเรียโอเคพื้นที่ด้านหน้า พื้นหญ้าดีๆ จอดรถปิกนิกผ่านครับ เล่นน้ำง่ายๆสบาย ยิ่งคนน้อยๆอย่างเงี้ยยิ่งดี นี่ฮะ ชิลเลยอ่ะ อย่างน้อยๆก็เป็นจุด หนึ่งที่เวลามาฝั่งนี้ผ่านมา ร้อนๆอยากจะเล่นน้ำนะครับผ่านมาร้อนๆอยากจะเล่นน้ำ แวะมาอาบน้ำตกเย็นๆนะจุดหนึ่งที่ผมสามารถแวะมาอาบน้ำตกเย็นๆแล้วก็ไปพักที่อื่นได้เข้ามาสบายๆ ประมาณถ้าผมตีคร่าวๆเอาลูกกลมๆนะราวๆ4 กิโลจากถนนใหญ่ ของสถานีตำรวจ ทุ่งคาโงก นะสภ.ทุ่งคาโงกเข้ามา ถึง หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่ ขอรอ3ทุ่งคาโงก คุณก็เจอทานน้ำตกสวยๆ นะครับเป็นทานน้ำ เล่นน้ำได้ครับเราไม่ขึ้นไปตัวน้ำตกเอาทานน้ำข้างล่างแล้วนะผมบางทีเอาสำรวจที่ว่ามันง่ายๆสำหรับคนทั่วไปที่จะมาเที่ยวได้ แต่ก็เป็นธรรมชาติสุดๆนะครับ คนไม่ค่อยมีไงมันเลยธรรมชาติสุดๆโอเคยังไงก็ฝากชมคลิปกันต่อๆนะครับ ผมก็พาไปชมเรื่อยๆตามที่ สามารถ หาให้ชมได้ในแต่ละ สถานการณ์ตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยเท่าไหร่ เราก็ไปกันตามนี้ เป็นแหล่งข้อมูลของตัวเองแล้วก็สามารถที่ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ดูได้ชม แล้วก็ผมก็ได้รู้ว่ามันคืออยู่ที่ไหนอย่างไรยังไงก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับชิลดีครับ จุดมาพักรถมานอนนะครับใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะครับ หาที่นอนแวะพัก